วัดโพหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดโพหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ตั้งอยู่ที่ถนนสนามชัย ข้างพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ครับ ถือเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง สร้างขึ้นเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้เล่าเรียนพระปริยัติธรรม เดิมเป็นวัดโบราณ ชื่อว่าโพธาราม สันนิษฐานครับว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาราวรัชกาลสมเด็จพระเพทราชา และเป็นที่ประดิษฐานต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ได้มาจากลังกา และเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปในชื่อวัดโพ ต่อมาครับในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อทรงย้ายพระนครมายังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา จึงโปรดเกล้าให้บูรณะวัดโพให้งดงามบริบูรณ์ขึ้น พร้อมกับพระราชทานว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาส ต่อมาในรัชกาลที่สี่ได้โปรดให้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม แต่คนทั่วไปยังมักเรียกขานกันว่าวัดโพ หากนับความเก่าแก่ของวัดตั้งแต่ก่อนได้รับการสถาปนาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันก็มีอายุราว สามร้อย กว่าปีแล้ว ในสมัยรัชกาลที่สาม สยามเศรษฐกิจดีมีกำไรเป็นอันมากจากการค้าขายทางสำเภาการติดต่อกับชาวจีน เห็นงานศิลปะสวยงามของจีนจึงทรงบูรณะวัดครั้งใหญ่ครับ โดยนำศิลปะจีนมาใช้อย่างผสมผสาน และมีการเริ่มแผ่อิทธิพลของชาวตะวันตกเข้ามา มีการนำวิทยาการใหม่ๆเข้ามาเผยแพร่ จึงได้รวบรวมความรู้ของไทยมิให้สูญหายไปกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย จึงประสงค์ให้จารึกสรรพตำราต่างๆของผู้มีความรู้ เช่น ศาสนา ภาษา วรรณกรรม วัฒนธรรมประเพณี จิตรกรรม ประติมากรรม และการแพทย์ ตำรายา โดยจารึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร โดยให้สลักลงบนหิน เพื่อให้เป็นของสาธารณะ ใครจะมาศึกษาก็ได้ เป็นการบันทึกความรู้โบราณให้คงอยู่ จึงเป็นจุดเริ่มต้นการทำจารึกวัดโพ มรดกทรงคุณค่าของชาติ เป็นคลังความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม วัดโพจึงเปรียบเสมือนกับมหาวิทยาลัยแห่งแรกของคนไทย วัดโพหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ถือว่าเป็นวัดที่มีพระเจดีย์มากที่สุดในประเทศไทย โดยมีจำนวนประมาณ เก้าสิบเก้า องค์ เป็นศูนย์รวมของความรู้ด้านการแพทย์โบราณ อีกทั้งยังมากด้วยตำรา สถาปัตยกรรม ประติมากรรม วรรณคดี ตำรายา ที่ถือได้ว่ามีประโยชน์มากมายสำหรับชนรุ่นหลัง และที่ลืมไม่ได้ครับว่าวัดโพคือสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของวรรณคดีไทย เรื่องลิลิตตะเลงพ่าย พระนิพนธ์ในสมเด็จพระสมณะเจ้า กรมสมเด็จพระประมานุชิตชิโนรส เมื่อครั้งทรงผนวดอยู่ที่วัดแห่งนี้ หากเอ่ยชื่อวัดโพสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนนึกถึงครับก็คือยักษ์วัดโพ ยักษ์วัดโพหรือยักษ์ที่ยืนเฝ้าหน้าประตูวัดและคงจินตนาการครับว่าเป็นยักษ์จีนตัวใหญ่ที่ใส่ชุดนักรบถืออาวุธแต่ความเป็นจริงแล้วครับยักษ์วัดโพก็คือยักษ์ไทยนี่แหละครับและมีขนาดใหญ่แค่ตัวคนเท่านั้นตั้งอยู่ที่ซุ้มประตูทางเข้าพระมณฑปโดยมีสีกายเป็นสีแดงและสีเขียวลักษณะคล้ายยักษ์ในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรมีจำนวนแปดตนตั้งไว้ที่หอไตรตรงซุ้มประตูทั้งสี่ด้านด้านละหนึ่งคู่เพื่อทำหน้าที่พิทักษ์รักษาหอไตรปิฎกด้วยภายหลังสมัยรัชกาลที่สี่เมื่อครั้งสร้างพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลได้โปรดเกล้าให้รื้อซุ้มประตูออกไปสองซุ้มปัจจุบันยักษ์วัดโพจึงเหลืออยู่เพียงแค่สองคู่เท่านั้นนอกจากนี้ครับยังมีตำนานเกี่ยวกับยักษ์วัดโพและยักษ์วัดแจ้งซึ่งทำให้เกิดท่าเตียนในปัจจุบันนั่นก็คือยักษ์วัดโพซึ่งทำหน้าที่ดูแลวัดโพและยักษ์วัดแจ้งซึ่งทำหน้าที่ดูแลวัดแจ้งนั้นทั้งสองตนเป็นเพื่อนรักกันวันหนึ่งครับยักษ์วัดแจ้งไปขอยืมเงินจากยักษ์วัดโพเมื่อถึงกำหนดส่งเงินคืนยักษ์วัดโพกลับไม่ยอมจ่ายครับดังนั้นยักษ์ทั้งสองตนจึงเกิดเรื่องทะเลาะกันแต่เพราะรูปร่างที่ใหญ่โตและพละกำลังที่มหาศาลของยักษ์ทั้งสองตนเมื่อเกิดต่อสู้กันจึงทำให้บริเวณนั้นราบเรียบโล่งเตียนไปหมดครับเมื่อพระอิศวรทราบเรื่องนี้จึงได้ลงโทษให้ยักษ์วัดโพยืนเฝ้าพระอุโบสถวัดโพและยักษ์วัดแจ้งยืนเฝ้าวิหารวัดแจ้งตั้งแต่นั้นมาครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เรียกกันว่าเป็นไฮไลท์ของวัดนี้นะครับก็คือพระพุทธไสยาสน์หรือที่เรียกกันว่าพระนอนวัดโพประดิษฐานในวิหารพระพุทธไสยาสน์ภายในเขตพุทธาวาสเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามโดยเฉพาะศิลปะการประดับมุกที่ฝ่าพระบาทได้รับการยกย่องว่าเป็นองค์พระนอนที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครและใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศโดยมีลักษณะพิเศษครับก็คือมีการประดับมุกภาพมงคลหนึ่งร้อยแปดประการที่พระบาทซึ่งเป็นคติความเชื่อที่ปรากฏในคัมภีร์ชินาลังกาดีกาของลังกาโดยระบุครับว่าเป็นมงคลที่พราหมณ์ได้เห็นจากฝ่าพระบาทของเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อประสูติได้ห้าวันเป็นที่เคารพสักการะเลื่อมใสศรัทธาอย่างยิ่งทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศโดยมีความเชื่อครับว่ามากราบไหว้จะได้ความร่มเย็นเป็นสุขด้านในจิตรกรรมฝาผนังก็แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวไทยในสมัยก่อน มหาเจดีย์สี่รัชกาลก็เป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่สี่องค์ครับซึ่งองค์พระเจดีย์นั้นเป็นเจดีย์แบบย่อไม้สิบสองประดับด้วยกระเบื้องเคลือบอันประกอบด้วยพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่หนึ่งถึงสี่สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ตามแบบพระเจดีย์ศรีสุริโยไทยกรุงศรีอยุธยาเพื่อเป็นพุทธบูชาชาวต่างชาติต่างก็ทึ่งในความละเอียดของการติดกระเบื้องเคลือบแต่ละชิ้นให้เป็นลวดลายรอบพระเจดีย์ ศาลาการประเรียนเดิมเป็นพระอุโบสถของวัดโพธารามตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแต่ภายหลังการสถาปนาพระอุโบสถหลังใหม่ของวัดพระเชตุพนแล้วจึงได้ลดฐานะเป็นศาลาการประเรียนโดยภายในมีพระพุทธศาสดาประดิษฐานเป็นพระประธาน พระอุโบสถ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธเทวาปฏิมากรเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิซึ่งรัชกาลที่หนึ่งทรงอัญเชิญมาจากวัดศาลาสีหน้าด้วยประสงค์ตั้งมั่นแน่วแน่ครับว่านี่จะเป็นพระนครอย่างถาวรปางสมาธิก็สื่อถึงการตั้งจิตมั่นแน่วแน่ที่ฐานชุกชีก่อไว้สามชั้นชั้นที่หนึ่งบรรจุพระบรมอัฐิและพระราชสรีรังคารรัชกาลที่หนึ่งไว้ชั้นที่สองประดิษฐานรูปพระอัครสาวกทั้งสององค์ฐานชุกชีชั้นล่างสุดประดิษฐานพระมหาสาวกแปดองค์คือพระอรหันต์แปดทิศ จารึกวัดโพหรือมรดกโลกวัดโพซึ่งรัชกาลที่สามทรงให้นำเอาความรู้จากปราชญ์ของไทยเช่นตำราการแพทย์โบราณคดีวรรณคดีโครงฉัน กาบ กรอนและอื่นๆได้จารึกลงบนแผ่นหินอ่อนประดับไว้ตามบริเวณผนังภายในวัดซึ่งความรู้ที่จารึกไว้บนแผ่นศิลาในปัจจุบันรวมเรียกว่าประชุมจารึกวัดพระเชตุพนโดยองค์การยูเนสโกมีมติรองรับขึ้นทะเบียนศิลาจารึกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นเอกสารมรดกความทรงจำแห่งโลก รูปปั้นฤาษีดัดตนตำรับการนวดแผนไทย รัชกาลที่หนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รวบรวมการแพทย์แผนโบราณและศิลปวิทยาการครั้งกรุงศรีอยุธยาไว้ทรงพระราชดำรินำเอาท่าดัดตนอันเป็นการพักผ่อนอิริยาบถแก้ปวดเมื่อยตามส่วนต่างๆของร่างกายและประยุกต์กับคติไทยที่ยกย่องฤาษีเป็นครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิทยาการต่างๆรวมทั้งได้ปั้นรูปฤาษีดัดตนในท่าทางต่างๆไว้ด้วยต่อมาครับในสมัยรัชกาลที่สามได้หล่อรูปปั้นฤาษีดัดตนในท่าต่างๆรวมแปดสิบท่าโดยใช้สังกะสีและดีบุกแทนการใช้ดินที่เสื่อมสภาพได้ง่ายนอกจากนี้ยังมีการแต่งโครงสีสุภาพเพื่อบรรยายสรรพคุณท่าต่างๆของฤาษีดัดตนไว้ทั้งแปดสิบบทด้วยเนื่องจากมีการเคลื่อนย้ายรูปปั้นรวมทั้งมีการลักลอบเอารูปปั้นไปขายบางส่วนดังนั้นรูปปั้นที่อยู่ภายในวัดโพจึงเหลือเพียงยี่สิบสี่ท่าเท่านั้น วัดโพนอกจากจะเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยอีกบทหนึ่งแล้วที่มีศิลปะและวัฒนธรรมที่เราจะสามารถเรียนรู้ในอดีตได้ยังเป็นที่เก็บรวบรวมสรรพวิชาที่เราจะสามารถมาเรียนรู้รวมถึงสถานที่แห่งนี้ก็ยังเป็นที่ที่คุณจะมาพักผ่อนหย่อนใจเข้ามาศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมกันได้อีกด้วยครับ